เฮ้ เก้งน้อยตื่นมาแต่เช้าๆบ่เห็นจักเพิ่นไปไส
อารมณ์ใช่น้ำร้อน
ไปทางใดมาตั้งแต่เช้า
โอ้แม่พยายามซ้อนมาทำ
ยามซ่อน
บ่หลายบ่หลายอยากกินป่นปลา
ต้องมีแนวแซ่บแน่เลย
เอ๊ะมาเบิ่งนะแม่
ไส
เป็นเรื่องอยู่บ่เลย้
อู ย
เออ
ได้กบพร้อม
เออ เดี๋ยวแม่สิป่นให้กิน
แจ๋ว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 ไป
อืม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เก้งน้อยสู่ผู้สู่คนเนาะก็เห็นแล้วเนาะตามต้นคลิป แม่เก้งน้อยก็ได้ปลามาพ่อแม่พี่น้อง ได้ผักจั่งซี้เราก็บ่วิดเมนูป่นปลาครับพ่อแม่พี่น้อง อืม สิทีก็ย้านล้นครับ <laughs> ป่นปลาดุกปลาข่อนี่นะแซ่บๆให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยครับนี่นะโอ้เป็นหม้อเลยหม้อบักใหญ่อุ้ยมีพุงปลาพร้อม นี่นะพุงปลาพุงปลาข่อน้อยอ่ะอืมทุกคนเอ้ยปลาเพิ่นไปเป่งน้ำออกมาแต่ไร่นาครับทำเมมาแต่นาแต่เช้าไปเป่งน้ำออกใกล้สิเกี่ยวข้าวแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเดือนหน้านี้ก็เริ่มกันแล้วหลายๆบ่อนก็เกี่ยวกันก็สิแล้วแล้วก็มีเฮ็ดก่อนหมู่ก็สิได้เกี่ยวก่อนนะครับอ่ะบ่ว่าแล้วเรามาจ้ำป่นเราดีกว่าป่นปลาครับมื้อนี้อื้อหือสูตรอื้อหืออืมพุงปลาพุงปลาข่อน้อยอื้อหือขมติ้ว <laughs> ขมดีปลาครับป่นกินกับผักกาดหินนี่สุดยอดอืม ก็สิมีเสียงเครื่องตัดหญ้าแหน่เด้อ <laughs> อืม เนื้อปลาข่อใสใสขาวขาว อื้อหือมัน ปลายามนี้มันแท้ๆเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาน้ำข่อนน้ำหยัง อื้อหือ หลายแท้เฮ็ดจั่งใดสิกินเบิดนี่ อื้อหือ พุงปลาอีกแล้ว อื้อหือ อื้อ มันแซ่บเดะพี่น้องพุงปลา ลองกินเบิ่งเด้อพุงปลาข่อ มะเขือม่วง อืม อืม ปลาดุก เอาอันนี้ออก เงี่ยง พวกครีบพวกนี้ อืม รูด อืม ตัวน้อยกินง่ายครับ อืม เนื้อมัน อืม ตัวน้อยน้อยนะนี่ ส่วนสิตัวใหญ่ บรรยากาศข้างหลังอะ อึมครึมอึมครึม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ คือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะมื้อนี้ อื้อหือ อืม อืม บ้า อร่อย ขม ขมแบบขมพอดีอะ ขมดีปลา อืม ลูกโดดก็ใส่เป็นหน่วยแนวนี้แหละครับ อืม เอาพ่อแม่พี่น้องอยู่แล้วเก้งน้อยก็ได้ ได้ป่นปลาครับ มาสู่พี่ตอนน้องให้ได้เบิ่งให้ได้คืออยากนำเก้งน้อย ฝีมือคุณแม่เพิ่นเฮ็ดนะครับผม แซ่บสุดคำบรรยายอีกแล้ว อ่ะเก้งน้อยก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เก้งน้อยในเด้อครับผม เก้งน้อยก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ ที่เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปแล้ว สวัสดีครับ